ได้ทุกคนข้างหน้าไงน่ะ
นี่ไงกูจะตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
วิลเลียนวิลเลียนพี่อูไม่ใช่วิลเลียนเดี๋ยวนี่กัดวิลเลียน ผมชาร์จเองผมชาร์จเอง
โอ้ตายปะ
ตาย อยู่เข้าหลบตรงนี้ก่อน
โอ้ไม่อยู่หลังเราสองตัวเลย
อุ้ยผมตั้งโลแล้วพี่อูโทษเราชุบอุ้ยสนายยิง
ตายยัง
เยอะสัตว์อะผีอะ
เฮ้ย
มันตายอุ้ยหน้ามืดพี่อูหน้ามืดมียาไหม
ไม่มีไปดูจากมัน
อุ้ย เลือดเหลือ0%แล้วพี่อู
คล้อยไป
บีบมันบีบซ้ายขวา
ใบไม้ปลิวไหว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ลมพัดแผ่วเบา ก็เหงาตาม
มีคนอยู่บนเขาไหมน่ะ
กลิ่นไอสายฝนละอองพรางพรม
ตัวนั้นหนึ่ง
ชุ่มช่ำ
ลุกกันนะ
เธออยู่ที่ไหนจิตใจเพ้อคิดตาม
เฮียแม่งหายไปแล้ว
วิ่งอยู่ในต้นไม้แหละระวังด้วย
คิดถึงเธอ
พี่ลุกกันนะ
ฝนกระจาย
ระวังอย่าเพิ่งบุกเร็ว ไปอะ
ตายแล้วตายแล้ว
วานะเออ ฟ้า